สวัสดีค่ะ พบกับนิดหน่อยอรพินมาราศีที่ปรึกษาการขายโตโยต้ากาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมรถนะคะ ที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ความเป็นผู้นำหรูหราและก็มีความสปอร์ตนะคะ ซึ่งจะเป็นรถคันนี้เลยค่ะ รุ่น Camry สองจุดห้า HEV Premium Luxury นะคะค่ะ โดยเขาจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ ได้แก่ สองจุดห้า Sport สองจุดห้า Premium สองจุดห้า HEV Premium นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ สองจุดห้า HEV Premium Luxury ค่ะ โดยราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ โดยสีขาวนะคะจะบวกเพิ่มไปที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะที่ตกแต่งด้วยชุดแต่งนะคะโมเดลลิซ่านะคะ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ
Okay.
ก็จะตกแต่งเป็นกรอบโครเมียมนะคะ ซึ่งจะทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูที่ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ และไฟตัดหมอกค่ะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ โดยข้างหน้านะคะจะมีจุดเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ และมีกล้องรอบคันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูที่ล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สิบแปด นิ้วค่ะ จะเป็นการออกแบบลายใหม่นะคะ ที่จะทำให้รถนะคะดูมีความสปอร์ตมากขึ้นค่ะ โดยจะมีการออกแบบที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อการขับขี่ที่ดีมากขึ้นค่ะ ค่ะ มาต่อที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีขาต่อยื่นออกมานะคะ ก็จะช่วยทำให้ทัศนวิสัยนะคะ ในการมองเห็นของเราดีขึ้นค่ะ โดยจะมีระบบเตือนนะคะ ช่วยเตือนเรานะคะ เวลาที่เราขับขี่ออกนอกเลนนะคะ และก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ในตรงนี้ค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นขอบประตูนะคะ จะเป็นขอบประตูแบบโครเมียมนะคะ ก็จะทำให้รถของเรานะคะ มีความหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นค่ะ ในส่วนของที่จับประตูนะคะ ที่จับประตูนะคะ ก็จะเป็นออปชั่นใหม่นะคะ ซึ่งจะมี Smart Entry นะคะ Smart Entry นะคะ ก็คือเราถือกุญแจไว้ในมือนะคะ เพียงสัมผัสที่ตรงประตูนะคะ ก็สามารถจะทำให้รถของเราปิด แล้วก็รถของเราก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีสัมภาระเยอะในกระเป๋านะคะ ชอบหากุญแจรีโมทรถยนต์ไม่เจอนะคะ ก็สามารถที่จะสัมผัสตรงนี้รถเราก็สามารถที่จะเปิดได้ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะก็ สามารถที่จะเติมน้ำมันนะคะ รองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ นะคะ สามารถเติมได้เบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นระบบไฮบริดนะคะ ซึ่งจะทำให้รถรุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ ค่ะ มาดูที่ไฟท้ายกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะ จะออกแบบไฟท้ายมาใหญ่นะคะ จะทำให้รถด้านหลังของเรานะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ และก็มีเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะจะมีคิ้วโครเมียมนะคะ ก็จะทำให้ รถด้านหลังของเรานะคะ มีความโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูที่ฝากระโปรงกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านในนะคะจะเห็นได้ว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีของเยอะนะคะ สัมภาระเยอะนะคะเหมาะเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเดินทางเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าใครที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีสัมภาระเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ
กระบะก็เยอะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่นั่งด้านหลังกันเลยนะคะ
Okay.
ค่ะ ด้านในนะคะ พอเราเข้ามานั่งนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกกว้างขวางนะคะ แล้วก็สบายนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แบบ smooth leather นะคะ ก็คือเขาจะช่วยระบายความร้อนได้ดีเลยค่ะ ค่ะ และในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ จะมีสองที่เลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ และในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นที่อ่า พักไหล่นะคะได้ค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีการควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่หน้าจอนะคะข้างหน้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ไว้แก้วน้ำนะคะ เมื่อเราไม่ใช้นะคะ เราก็สามารถที่จะพับเก็บได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปพาไปดูด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพามาชมด้านหน้าคนขับกันต่อเลยนะคะ
Okay.
ด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนัง soft touch นะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม option นะคะ แบบพวงมาลัย multifunction ค่ะ ที่จะใช้ควบคุมนะคะ ระบบเครื่องเสียงตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องละสายตานะคะ ไปมองที่จอในขณะที่เราขับรถนะคะ แล้วก็มาดูที่ปุ่มฟังก์ชันตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เปิดท้ายกระโปรงรถนะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีเกะลับนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่เงินเหรียญนะคะได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงรถนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะสามารถปรับได้ซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะคะค่ะแล้วเราก็จะทำการสตาร์ทรถกันเลยนะคะ ก็เหยียบไปที่แป้นเบรกนะคะแล้วก็กดไปที่ปุ่มสตาร์ทค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะคะ ค่ะมาต่อที่เดี๋ยวเราจะพามาชมเครื่องเสียงนะคะหน้าจอเครื่องเสียงนะคะรุ่นนี้นะคะจะมีขนาดเก้านิ้วค่ะซึ่งในรุ่นอื่นนะคะจะมีขนาดแปดนิ้วค่ะ และปุ่มด้านนี้นะคะก็จะเป็นการ เปิดปิดแอร์นะคะหรือว่าการปรับแอร์นะคะ ค่ะมาต่อในที่ส่วนของโหมดนี้เลยนะคะ โหมดนี้นะคะจะเป็นโหมด Eco นะคะซึ่ง ถ้าใครที่อยากประหยัดน้ำมันนะคะเราก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะจะเป็นปุ่ม normal นะคะซึ่งจะเป็นการขับขี่ปกตินั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ่มต่อมานะคะจะเป็นปุ่มสปอร์ตค่ะเมื่อจะใช้เมื่อเวลาที่เราอยากเร่งแซงนะคะเราก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น อี วี Mode นะคะ อี วี Mode ก็คือการที่เราขับแบบไฟฟ้านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะค่ะในส่วนของกระจกมองหลังนะคะก็จะเป็นแบบออโต้ค่ะค่ะแล้วเราก็จะมาต่อที่ Moonroof นะคะ Moonroof ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะคะใครที่ขับรถนะคะที่เวลาแสงสว่างเกินไปก็สามารถปิดได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิด Moonroof ให้ดูเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมากดที่ปุ่มนะคะจะมีปุ่มคำว่าปุ่ม Open นะคะแล้วก็กด แช่เลยนะคะ นี่เลยค่ะก็จะเปิด Moonroof ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมานะคะเราจะทำการปิดนะคะก็จะมีปุ่มปิดตรงนี้นะคะแล้วก็กดแช่ไปเหมือนเดิมค่ะ ค่ะนี่ก็เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาปิดที่ตรงนี้ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวรถรุ่น Camry สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury นะคะนิดหน่อยก็ขอฝากช่อง YouTube นะคะ โตโยต้ากาฬสินธุ์นะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ